รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้ออกแบบหลักสูตรฐานสมรรถนะสำหรับผู้เรียนระดับประถมศึกษา 10 สมรรถนะ เพื่อให้ผู้เรียนคิดเป็นวิเคราะห์ได้ และลงมือทำด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอคำสั่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราตามไปดูกันเลยค่ะ
สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากับสพฐเนี่ยได้พยายามจะกำหนดเรื่องของสมรรถนะผู้เรียนในช่วงประถมศึกษาเราอยากจะเห็นประมาณสัก10เรื่องนะครับถ้าเป็นในแง่ของวิชาการก็จะเป็นเรื่องภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมันจะมีเรื่องของทักษะความรู้ด้านคณิตศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมขึ้นมาสิ่งที่เพิ่มเติมมานอกเหนือจากสมรรถนะทางด้านสาระวิชาแล้วก็ยังมีในเรื่องของทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตของตนทักษะในเรื่องของการประกอบอาชีพสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาใน2เรื่องหลักที่เราพูดกันท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทักษะทางการคิดวิเคราะห์แล้วก็การรู้เท่าทันสื่อแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กจะต้องถูกปลูกฝังไปด้วยก็คือ 1 การทำงานเป็นทีมเวิร์กการทำงานแบบมีจิตสาธารณะนั่นคือเป็นสิ่งที่ต้องผูกเข้าไปด้วยก็จะเป็น10เรื่องที่เราวางไว้สำหรับเด็กระดับชั้นประถมศึกษา การใช้หลักสูตรที่ based on ฐานสมรรถนะของผู้เรียน content ของความรู้เนี่ยยังเป็น content แบบเดิมแต่เปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้ผู้เรียนมีโอกาสในการทำงานเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นเน้นในเรื่องของจิตสาธารณะมากขึ้นเป็นการทำงานแบบเป็นทีมเพราะเป็น situation based content ที่เด็กต้องใช้ในการแก้ปัญหาก็ขึ้นกับเลเวลในชั้นเรียนของเขาบางครั้งคุณครูต้องเป็นคนใส่ content เพิ่มในระหว่างที่เด็กแก้ปัญหาเป็นรายกลุ่มรายกลุ่มและรายกลุ่มเพราะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่มีความสามารถที่จะไปหาแหล่งความรู้ได้ทันหรือไม่รู้วิธีการจัดหาแหล่งความรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนผู้เรียนสามารถจะใช้ความรู้ไปวิเคราะห์และก็ apply ในการแก้ปัญหาสิ่งที่จะส่งผล indirect โดยอ้อมก็คือว่าเขาสามารถจะเอาความรู้นี้ไป apply ในการใช้แก้ปัญหาชีวิตประจำวันได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ผมยกตัวอย่างเรื่องการหัดดูแลด้านกสิกรรมเกษตรกรรมไม่ได้หมายว่าเขาต้องไปลงทุนโรงแรมเพราะสมรรถนะทางกายของเด็กยังไปไม่ถึงแต่เน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะในการใช้ชีวิตทักษะอื่นๆในการคณิตศาสตร์ในการคำนวณในการใช้น้ำการจัดตารางเวลาการมีวินัยในการดูแลอันนี้ก็จะคอมไบเข้ามา
จากการที่โรงเรียนได้ศึกษา ฐานสมรรถนะของสภาการศึกษา 10 สมรรถนะที่สภาการศึกษาได้จัดทำขึ้น โรงเรียนของเราได้นำไปใช้ แล้วก็นำไปสร้างหลักสูตรฐานสมรรถนะของโรงเรียนบ้านสมานมิตร ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี 63 นี้ ส่วนการทดลองใช้ที่ผ่านมาแล้วนะคะ พอไปปรับใช้ที่โรงเรียนแล้วทำให้นักเรียนเกิดสมรรถนะพื้นฐาน แล้วก็สมรรถนะทั่วไป สมรรถนะพื้นฐานนี่ก็จะมีประมาณ 4 สมรรถนะ และสมรรถนะทั่วไป 6 สมรรถนะ ตามสาระการเรียนรู้ในแต่ละวิชาหลัก 8 สาระการเรียนรู้ และที่สำคัญโรงเรียนของเราได้เพิ่มรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนก็คือรายวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษา แล้วก็ระยองศึกษา เพื่อเสริมเพิ่มให้โรงเรียนเข้มแข็ง แล้วก็ตอบโจทย์ระยองมาโคตามยุทธศาสตร์ของระยองค่ะจากเดิมนะคะ เด็กนักเรียนเนี่ยก็จะเรียนค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาเยอะแล้วก็วัดผลตามตัวชี้วัดทำให้เด็กรู้สึกว่าเครียด เด็กจะคิดต่อจากที่มีอยู่ไม่ได้ เหมือนกับทำตามคำสั่ง ตามกรอบที่เราวางไว้ตามที่ครูวางไว้ แต่พอเราใช้สมรรถนะนี่เข้ามาทำให้เด็กคิดต่อได้ คิดเพิ่มเติมได้ คิดออกนอกกรอบได้ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ถ้าเรากำหนดสถานการณ์ เพื่อที่ให้เด็กแก้ปัญหา เด็กจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องรอคำสั่ง หรือเราวางกรอบไว้แค่นี้ แต่เด็กสามารถต่อยอดและคิดต่อได้ทำให้เขาสามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ถึงแม้มีสถานการณ์ที่คับขัน เขาก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงที โดยไม่ต้องรอใครเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง
เราคาดหวังว่าจะเด็กที่มีการเปลี่ยนแปลงใน generation ต่อไป เด็กที่มีความรับผิดชอบ เด็กที่มีการรับรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้สมองและสติปัญญามากกว่ากำลังในการจัดการปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถสร้างวินัยสร้างจิตสำนึกที่ดี แล้วก็ความสามารถในการวิเคราะห์ได้เนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าจำเป็นที่เด็กจะต้องเป็นคนเรียนเก่งและเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยทั้งหมด แต่เด็กสามารถจะมีทักษะอาชีพ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีในการขับเคลื่อนประเทศชาติได้
และนี่ก็คืออีกหนึ่งบทบาทของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ซึ่งมีหน้าที่เสนอแผนการศึกษาชาติสำหรับวันนี้มองมุมใหม่ Five Focus ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ